เพิ่นตีเพิ่นฆ่าก็เฮ็ดจั่งใดซะเฮาก็ปะแล้วว่ะ
ซั่นบ่
โดยเฮาก็บ่เอาแล้ววะเฮาก็
เพิ่นแบบเคยตบเคยตีอยู่บ่
เคย
เคยฮ้ายเคยหยังเฮาเนี่ยเนาะ
โดย
โอ
เฮาก็ปะเพิ่นก็อยู่
้
กับลูกนี่แหละอยู่กับลูกสองคนนี่แหละ
โดยโดย
เพิ่นขอเงินบ่ได้แล้วเพิ่นก็ป้อยด่าเพิ่นก็ตบก็ตี
กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพบพ้อกับบ้องช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็ อยู่ช่วงเวลาสิใกล้สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็บ่ได้ไป หางานนำเขาบ่แสนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ทางโทรศัพท์บ่าวบุญเผยนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่มีแบตพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยเอามือสากอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แสงอาทิตย์เพิ่นน่ะใช้งานบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะโดยจังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าบ่เห็นบ่าวบุญเผยลงคลิป มื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ย โดยอาจังใดก็สิพา พ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยมาหาทั้ง ครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นแม่ฮ้างนางไม้นี่แหละว่าซั่นเนาะโดย ก็เรื่องราวเพิ่นก็บ่ค่อยฮู้เท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเป็น มื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาหาเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ก็มีทั้ง เอื้อยผู้หนึงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า ให้บ่าวบุญเผยนี่มาสัมภาษณ์เบิ่งแหน่ว่าซั่นเนาะ เรื่องราวเพิ่นเป็นจังไดเด้ว่าซั่นเพิ่นเป็นแม่ฮ้างอะไรพี่น้องเอ้ย จังใดก็ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันบัดนี้ก็ได้ โอเคพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอด หน้าเฮือนหน้าซานเพิ่นแล้วว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ ทางหลังบ้านพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วก็ยังแดดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ทางหลังบ้านพี่จ้ะพี่น้องเนาะ เข้ามานี่ก็ เลิกเติบเลยเพิ่นจากทางนี่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยทางเพื่อนเพิ่นก็อยู่เนาะห้อง จักฮู้ชื่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปถามไถ่นำกันพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีเด้อเด้อ
จ้าโดยสบายด
สบายดี
ี
ป้านั่งอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยพายกระเป๋าจะไปใช้อันนี้นะ
สิไปไร่ไปนาแล้ว <laughs> โดย
ไปให้ไปนะ โอ้โดย
สิไปนาไปเลาะมันเบิ่งหัวเบิ่งสวนนี่แล้ว
บ่ โดยขออนุญาตถามชื่อเรื่อยเด้อชื่อแนวใด
โดยชื่อเอื้อยลม
ไอ้ลม
โดย
โอ้อายุจักปีแหละ
38
38ปีเนาะ
โดย
โดย มีลูกจักคนล่ะ
มีลูกสองคน
สองคน
โดย
เพิ่นไปเข้าโรงเรียนน่ะบ่
เพิ่นก็ ไปหาขายเครื่องนำตลอกตลาดนี่แหละพอได้
โอ้ใหญ่แล้วเนาะ
โดยพอได้ซื้อเครื่องซื้อของพอได้อันซื้อกินซื้ออยู่เองเพิ่นหั้นแหล้ว
โอ้โดย อันนี้คือเพื่อนของเจ้าบ่นะ
โดยแม่นแล้ว
เอ
แต่ยังบ่แล้ว
อ ยังบ่แล้วอยู่
โดยมันบ่มี <laughs> ป้าลูกป้าผัวไปแล้วก็บ่มีผู้เฮ็ดซอยนี่แหล้วเฮ็ดได้ซะ
สั้นบ่
โดย
อ๋อตอนนี้คือบ่มีผัว
โดยบ่มีผัวแล้วเป็นแม่ฮ้างนางหม้าย
ปะ ปะกันแต่โดนแล้วบ่
โดยได้3 ปีแหละ
3 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยเออ
โดย นี่ก็นอนอยู่ตูบนี่เฮือนยังบ่แล้วแล้วก็นอนอยู่ตูบตัวนี้กับลูกค่ะ
เอ อนอนอยู่นี่บ่
โดยนอนอยู่ตูบตัวนี้เฮือนนั้นยังบ่แล้วจักปีใดแหละเฮือนก็ดีถ้าลูกใหญ่หาเงินหาคำได้พู้นแหล้ว
อื ม โดยคือทั้งเอื้อยนี่ คุมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่
กะค้าขายผักหญ้านำตลาดตะลี่หั้นแหล้ว
อ๋อ
พอได้ซื้ ออยู่ซื้อกิน
พอได้ใช้จ่ายครอบครัวนี่แหละเนาะ
โดยพอได้จ่ายในครอบครัวพอได้เลี้ยงลูกนะว่าซั่น
อืม
ลูกก็สองคนหญิงหนึ่งชายหนึ่ง
ก็คือ หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
โดย
โดยก็คือทั้งเฮือนนี่ตั้งแต่พ่อเพิ่นอยู่เพิ่นบ่เฮ็ดนี่นะ
โดยแต่พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดพู้นแต่ว่าบ่แล้วบัดนี้เพิ่นเสียเบิดแล้วเด้
อ๋อ
พ่อแม่เพิ่นเสียเบิดแล้วก็เฮาก็เริ่มใหม่บัดนี้ค่ะ
โดย ยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย ยังหลังคายัง
ถือว่า ก่อขึ้นบ่มีหลังคาพี่น้องเอ้ย
คานยังหลังคา
อ๋อยังสิเทคานอีกบ่นี่
โดย
อื
เทคานแล้วก็ยังหลังคา
ม บ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะลูกผัวก็มาปะมาถิ่มกันก่อน
ยังบ่แล้ว มาถิ่มก่อนแล้วลูกผัวก็ดีเฮือนบ่แล้วซ้ำ
อ๋อ คือทาง เพิ่นปะเจ้าบ่คือเจ้าปะเพิ่น
โยเพิ่นบ่ดีเนาะ
โอ้แสดงว่าทางเอื้อยนี้เนาะ
โดยเพราะเพิ่นบ่ดีเนาะติดเหล้าติดยากะ
เอ อ
เพิ่นตีเพิ่นฆ่าก็เฮ็ดจั่งใดซะเฮาก็ปะแล้วว่ะ
ซั่นบ่
โดยเฮาก็บ่เอาแล้ววะ
อื ม
เฮาก็
เพิ่นแบบเคยตบเคยตีอยู่บ่
เคย
เคยฮ้ายเคยหยังเฮาเนี่ยเนาะ
โดย
โอ
เฮาก็ปะเพิ่นก็อยู่
้
กับลูกนี่แหละอยู่กับลูกสองคนนี่แหละ
โดย
เพิ่นขอเงินบ่ได้แล้วเพิ่นก็ปล่อยด่าเพิ่นก็ตบก็ตีเฮาก็อย่า
อื
เลิกกับเพิ่นไปก็ได้3
ม
ปีแล้วเลิกกับเพิ่นก็ดี
ได้3 ปีแล้ว
โดย
ปัจจุบันนี้ก็คืออยู่กับ ลูก
อยู่กับลูกสองคน
อ๋อ ใช้ชีวิต หาทำมาค้าขายพอได้
ใช้ โดยใช้ชีวิตกินไปวันๆแบบนี้แหละอยู่กับลูกไปนี่แหละโดย
กินไปวันๆเนาะ อ๋อ นาก็เฮ็ดอยู่บ่ปีมีนาอยู่บ่
เฮ็ดนำเอื้อยนำน้องหั้นแหละซอยเขาไปหั้นแหละ
ซั่นบ่เอานาตัวเองบ่มีบ่
โดย พอได้กินบ่มี
บ่มี
โดย
อ๋อเฮ็ดนำเอื้อยนำน้องเนาะ
เฮ็ดนำเอื้อยนำน้องพอได้เพิ่นให้เท่าใดก็เอาพอได้กิน
โดย
พอได้ให้ลูกให้เต้ากินดีกว่าอยู่ล้าๆ
อ๋อ คือแบบ ดินเฮือนหยังที่เป็นของเจ้าเบิดบ่คือ
โดยเป็นของพ่อของแม่หั้นแหละเพิ่นเสีย
ของพ่อของแม่
โดยเพิ่นเสียแล้วก็
อืม
เฮานี่แหละอยู่เฮ็ดได้ซะ
โดยคือพ่อกับแม่เสียไปแล้วเนาะ
โดยพ่อกับแม่เสียไปแล้วบ่มีไผบัดนี้
โอ้พี่น้องเอ้ย
อยู่แต่กับลูกสองคนนี่แหล้ว
คือว่าน่ะพี่น้องเนาะเรือนซานก็
ยังบ่แล้ว
เฮ็ดได้ส่ำหนึ่งแล้วยังบ่แล้วเพราะว่าบ่มี
โดย
ผู้
เป็นเสาหลัก
ดำเนินต่อเป็นเสาหลักเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีผู้เป็นเสาหลักให้โดย
คือมีแต่เพิ่นก็มีแต่ผู้หญิงบ่จักสิเฮ็ดจั่งใดจักสิปรึกษาไผพี่น้องเอ้ย
โดยบ่มีบ่อนปรึกษา
อีกอย่างก็ เรื่องเงินนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นบ่ได้แบบว่าไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานอันใดก็เพื่อสิเอาเงินมาต่อเติมเรือนนี่ก็ว่าเบิดหลายเด้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ง่ายอีก
แม่นคุมื้อนี้ก็คือ
อิหยังก็แพง
พอได้ใช้จ่ายแต่ครอบครัว
โดยพอได้แต่กิน
เนาะ
ไปหาก็พอได้แต่กินโดยโดย
พอได้แต่กินพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิเอาพายถุงออกไปนาได้กินพี่น้องเอ้ยเกือบบ่ทันได้ซะเนาะ
โดยว่าสิไปนาแล้วไปเลาะเบิ่งรั้วเบิ่งสวนนี่แหล้ว
โดย หัวควายก็มีบ่
บ่มี
บ่มี
บ่มีจักอย่าง
คือว่าน่ะเพิ่นเรื่องให้สว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวอยู่มิดอิ่มซิมอยู่เงียบเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ผู้เดียวแล้วลูกก็ไปพอลูกเลย
ลูกก็ไปแหละพี่น้องเอ้ย
กลางเว็นแล้วซุเพิ่นไปหาขายเครื่องอยู่นำตะลอกตลาดพู้นแหล้วพอได้เงินซื้อ
เพิ่นให้แบบใด
ค่ำ ค่ำแล้วก็มาเพิ่นก็ให้ ก็คือว่าแล้วก็เงินเราก็ว่าให้สูงอยู่บัดมาซื้อแล้วก็บ่พอหยังเพิ่นให้เดือนหนึ่ง2 ล้าน
โอ้เดือนหนึ่ง2 ล้าน
โดย
โดย
พอได้แต่ซื้อกินซุเพิ่นหั้นแหละเครื่องนุ่งอิหยังหั้นแหละ
แม่นนะเนาะ
มาเติมเงินลางเทื่อก็บ่ได้ให้แม่ซ้ำบางเดือนหั้น
พอได้
ลูกก็ดี
กุ้ม ปากเพิ่นเนาะ
พอได้กุ้มปากซุเพิ่นเอง
โดย เรือนยังบ่แล้วเพิ่นก็นอนอยู่
โดย นอนอยู่ตูบนอนอยู่ตูบนี่แหละกับลูกก็สองคน
ตูบนี่ รวมทั้งแม่ก็สามเนาะ
โดยเป็นสามทั้งแม่
เฮือนขอกเฮือนครัวห้องน้ำก็แป๊ะขนาดเลย
โดยแปะกันเลย
ทางพี่กับทางนั้นพี่
น้ำท่วมเดิน
บัดน้ำมานี่มันบ่ท่วมบ่นี่เอ้ย
ท่วม ท่วมท่วมแล้ว
ท่วมบ่ มันบ่ขึ้นฮอดพี่บ่นี่
ขึ้นฮอดพี่แล้ว
พี่น้องเอ้ย
มันเป็นขุมเฮ็ดได้ซะโอ้ย
โดย
เดินแม่ฮ้างแม่หม้ายสิเฮ็ดจั่งใดเดะน้อก็เป็นจั่งนี้แหละเนาะแม่ฮ้างแม่หม้ายมันก็เป็นขุมเป็นหนองนี่แหละปล่อยปลาก็ได้เด้อ
แบบ ซั่นบ่ ปล่อยปลากันจนได้เนาะ
โดยได้แล้ว ปล่อยเท่าใดถุงก็ได้ปล่อยไปก็เป็ดกินเบิด
โดย 3 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่า
โดย โสดเด้
เลิกกับผัวมาตอนนี้คือ โสดได้3 ปีแล้วเนาะ
โดย
บ่อยากคิดแบบ มีครอบมีครัวใหม่บ่
ก็คิดอยู่
คิดอยู่
คิดก็อยากคิดอยากได้อยู่คันว่ามีผู้แบบสิเบิ่งสิดูแลแบบว่าฮักแพงลูกเราลูกเพิ่นลูกโตหั้นนะ
ซั่นบ่
อายุ40-50ก็อย่าบ่ติเฒ่าหนุ่มก็บ่ติบ่ติ
บ่ได้ติเนาะ โดย
คันแบบว่าอ่อนหลุดแหละ บ่มัก
บ่มักบ่
บ่
เอาคนส่ำกันเลย
เอาคนลื่นไปอีกหั้นนะ
ลื่นไปอีกก็ได้เนาะ
แม่น โดยโดย
ขอแต่ว่า จริงใจกับเรา
โดยขอแต่จริงใจฮักเรา
ฮักเราดูแลเราแล้วก็ฮักลูกเรา
ฮักแม่นฮักลูกฮักเต้าเราหั้นนะ คันฮักแต่เราก็
เพิ่นก็ฮักบ่ได้ธรรมดานะเนาะ
โดยคันฮัก
ฮักแม่ก็ต้องฮักลูกนำมันแหละ
โดยคันฮักแต่เราก็เป็นไปบ่ได้
โอ้โดย ก็คือเพิ่นก็อยากได้อยากมีครอบมีครัวอยู่พี่น้องเนาะ
โดย
โดยคุมื้อนี้ก็บ่มีไผเข้ามาหาบ่
บ่มี
บ่มี
โดย
โอ้แบบคนแบบ ติดต่อมาทางโทรศัพท์ทางเฟซทางหยังก็บ่มีบ่คนคุยกันนี่
บ่มีบ่มี
บ่มี
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย โดยยังบ่มีไผเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีไผได้โสดแท้ๆ
โสดมาได้3 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย
3 ปีแล้ว
เออก็อยากเพิ่นก็ อยากสร้างครอบสร้างครัวใหม่อยู่พอได้ มีผู้เป็นเสาหลัก มาสร้างสาต่อเติมเฮือนซานพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเรือนช่วยลูกช่วยเต้า
โอ้ โดย ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คือยังอยู่กับลูกอยู่
โดย
เนาะ เออ แบบผู้บ่าวในบ้านนี่ก็บ่มีบ่
มีก็วัยรุ่น ขี้หมอกขี้ม้าก็บ่อึดดอกอันผู้มามักมาลิ้นน่ะเราบ่สนใจกับเขาหั้นเด้
เอาเฮาแบบบ่สนเนาะบ่เฮา
โดย
เอ
เราคิดซะว่าอายุเราปานนี้แหละสิมาเอาเด็กน้อยแบบว่าจักเขามาดีหรือเขามาร้ายหั้นนะ
อ โดย
เราก็เอาบ่ได้
เออ
ก็เอาบ่ได้เรื่องเขาอยากมาลิ้นมาหานี่เขาก็อยากมาอยู่แต่เราแบบ บ่สนกับเขาหั้นนะ เราต้องอยู่กับลูกดีกว่ามันเป็นเด็กน้อยหั้นนะ คันเป็นผู้ใหญ่ก็บ่ติดอกว่าทุกข์ยากก็อย่าขอแต่เบิ่งแยงกันหั้นนะ
อื
นี่ผัดเด็กน้อยติดเหล้าติดยาโอ๊ยบ่ได้บ่ได้
ม จักหน่อยบัด มาขอเงินจากนำเจ้าได้เนาะ
โดยนั่นแหละผัวเก่าก็ดีมันถูกกับชีวิตกับผัวเก่ามาเลยมันฮอดบ่อยากได้ผู้ส่วนหลายก็ดี
เอ อ เออ บ่
มันพ้อมาหลาย
เพิ่นเป็นคนบ้านใดผัวเก่าเจ้าน่ะ
คนบ้านโคกหั้นแหละ
คนมาโคกนี่
โดย
เอาบ้านว่าเพิ่นเผยได้เนาะ
อ้าว
คือบ่ฮู้ซะ
อ้าวบ่ฮู้เด้อเจ้าเนาะของเจ้าอยู่บ้านก็บ้านบักใหญ่จักอยู่บ้านเหนือหรือบ้านใต้
อยู่บ้านใต้ข้อยน่ะ
แน่เขาอยู่บ้านเหนือ
อยู่บ้านเหนือบ่เพิ่นน่ะ
โย่โดย
เอาแหละพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
แนวนั้นแหละบ้านเจ้าเองหั้นแหล้ว
อยู่บ้านบ่าวบุญเผยก็ยังบ่ฮู้แล้วว่าเป็นผัวของเพิ่นเนาะ
แน่
ไผเด้พี่น้องเอ้ยบ้านนี้
แนวนั้น
โดยโอ้เป็นคนมาโคกเนาะ
โดย
อืม
ยามเพิ่นขอ
ไป แต่ตะบิดขออนุญาตถามเนาะไป พบไปเจอกันไปได้อะนะอยากถามแบบ แต่เป็นยังผู้บ่าวผู้สาวไปเจอกันไปได้ตอนที่ไล่กันมานะ
โอ้ ไปงานดอกงานดองนี่แหล้ว
โอ
ก็ไปเห็นกั้นแล้วก็เพิ่นก็เว้าว่ามักฮักแล้วก็มาขอมาแต่ง สุดท้ายเอาไปแล้วแล้วก็ได้ลูกสองคนแล้วก็ มันบ่ดีขึ้นหั้นนะ
อื
บ่ดีขึ้นแล้วก็ปะร้างกัน
ม
เพิ่นขอเงินบ่ได้เพิ่นก็ฆ่าเพิ่นก็ตีเด้ซะ
แบบ
แหละ
ลงมือตีเลยนี่
โดยโอ๊ยบีบฮอดคอพู้
โอ้ บีบหดคอผู้
โดยบีบฮอดคอพู้นใดลูกจนไห้กวากๆๆๆลูกหั้นผู้ใหญ่หั้น
ป๊าโธ่ สู้อยู่บ่เจ้ากะ
สู้แหล้วมันหั้นบ่แพ้เขาหั้น
บ่แพ้เขาบ่
เอาด้ามเสียมแล้วเว้า
อ๋อตีบ่เจ้ากะ
ตีหั้นแหล้วด้ามเสียม
ต่างคนต่างสู้กันเลย
สู้แล้วมันก็หยุมผม
แต่ก็บ่แพ้เพิ่น
บ่แพ้แล้วเขาผู้ชายเนาะ
เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะ
โดย
อ๋อขนาดนั้นเพิ่นบ่เอื้อ
สมาลำ โดยสมาลำบากจะว่าอยู่กับลูกดีหรือจะว่าคิดมาแล้ว
อืม
ชีวิตนี่ก็ โอ้ยอยู่กับลูกกับผัวต่อไปก็บ่ดีขึ้น ได้อยู่กับลูกก็ ดีบ่ดีก็อยู่ไปกับลูกแบบบ่มีไผข่มเหงหั้นนะ
โอ้
โดย
แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
บัดสมมุติว่าเฮาสิ ถ้าว่ามีผู้มามักมาฮักอีกบ่ย้านอีกบ่ซะ
ก็เฮาก็เบิ่งนี่แหละ
เบิ่งก่อนได้เนาะ
โดย
โดยเนาะแม่นพี่น้องเอ้ย
ก็บ่แม่นว่าสิเห็น
ท่านได้ท่านเอาเนาะ
โดย
ต้องลมต้องเบิ่งใจกันไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดนซะก่อนว่าเพิ่นสิจริงจังกับเฮาบ่หรือแบบใด
โดยโดย
ว่าเพิ่นมาเพิ่นสิฮักสิแพงเฮาบ่หรือเพิ่นสิมาตีมาฆ่าเฮาก็เบิ่งไปซะก่อน
โดย
แบบว่าเฮาผ่านมาแล้วเฮาก็ฮู้ว่า แนวใดดีแนวใดร้ายหั้นนะเฮาอยู่กับผัวมา20 กว่าปีเพิ่นก็ยังเป็นแบบเก่าใด
อืม
บ่แม่นสิอยู่น้อยๆได้20 กว่าปีมาแต่ลูกยังน้อยๆจนลูกใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเพิ่นก็ยังบ่เปลี่ยน
โดยโดย คือผู้กกเจ้านี่ผู้หญิงบ่
โดยผู้หญิง
ผู้หญิง
โดย
แต่ผู้ที่สอง
ผู้ที่สองน่ะผู้ชาย
ชาย
หากเพิ่นเป็นกระเทยใด
ฮะ
เพิ่นเป็นกระเทย
ผู้ที่สองเป็นผู้ชายแต่ว่าเป็นกระเทย
โดยเป็นกระเทยได้อ่อน
ซั่นบ่
โดย
เออ
อ่อนแอนคักแท้ใด
บ่ได้อยากเห็นเด้พี่น้องเนาะเพิ่นเป็นคนจังไดเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานบ่
เพิ่นไปเฮ็ดงานค่ำเพิ่นมา4 โมงครึ่งเพิ่นเลิกเวียก ตื่นแล้วเพิ่นไป
โดยโดยถือว่าใหญ่บ่แล้วเนาะ
โดยใหญ่ไปแล้วใครแน่
ใครแน่เพิ่นว่าเนาะ
ใครแน่จุเพิ่นหาเงินใส่จุเพิ่นเองเด้
โดยโดย
บ่โซ
ก็มีแต่ทางเอื้อยนะอยู่เฮือนเฮ็ดปลอกปอกแป๊กไปซี่เนาะอยู่ไฮ่นาไปซี่เนาะพี่น้อง
เฮ็ดกินข้าวทาลูกทาเต้าน้ำหัวน้ำสวนไปนี่แล้ว
โดยโดย
อยู่ไปนี่แล้ว
เออนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามีผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะอยากชดซอยเพิ่นก็ชดซอยเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเอื้อย
เออลม
เอ้ยลมเนาะพี่น้องเนาะแม่ฮ้างลูกสองอะไรพี่น้องเอ้ยโดย ติดต่อเข้ามาทางบ่าวบุญเผยเนาะพี่น้องเนาะโดยบ่าวบุญเผยเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากมีครอบครัวอยู่ว่าซั่นเนาะขอแต่ว่าคนมักฮักจริงใจ
คนดีเนาะ
คนดีดูแลเนาะฮักลูกเพิ่นฮัก
โดย
เพิ่นพร้อมสิสร้างสาไปนำกันพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยนั่นแหละพี่น้องเนาะก็ถือว่า เป็นโสดมา3 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยแต่ตัวปัจจุบันนี้ก็อยากมีครอบครัวใหม่อะไรพี่น้องเนาะคือมานี่ก็อยู่นำเฮาได้บ่คือสิแบบสิไปอยู่นำเขาก็ได้บ่คือจังได
ไปบ่ได้ ถ้าว่าสิมีอันนี้ก็ไปบ่ได้ เพราะว่าบ่มีไผอยู่ในเฮือนนี่นำลูก
ก็เขาถ้าว่ามาเฮานี่ก็ต้องมาอยู่นำเฮานี้
โดยต้องมานี่ถ้าว่า
อ๋อ คือเฮาไปบ่ได้เพราะว่าลูกเนาะ
โดย ไปบ่ได้
โอ้
บ่มีผู้อยู่นำลูกบ่มีผู้อยู่ในเฮือนในซ่านนี่แล้ว
โดยอีกอย่างก็บ่มีผู้ใดเนาะ
เฮาบ่มีไผเด้เฮาบ่มีพ่อมีแม่เด้
มีทั้งเอื้อยเพิ่นผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
โดยพ่อแม่เพิ่นก็เสียเบิดแหละ
โดยโดยโดยก็คือถ้าว่ามีผู้มาฮักก็ต้องอยู่นำเพิ่นนี้เนาะ
โดย
ต้องมาอยู่เฮานี้พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยโดย ผู้บ่าวลาวก็เอาบ่
ว่า ลาว
ไทยก็เอาบ่
โดยคันมีคนฮักก็ลาวก็เอาไทยก็เอาเมืองนอกก็เอาเอาได้เบิด
เอาอะไรเบิดเนาะ
โดย
อ๋อ บ่จำกัดเนาะพี่น้องเนาะ
บ่จำกัด
แต่ว่าอายุนี่จำกัดอยู่เด้เนาะ
อายุจำกัดอยู่ได้ถ้าอ่อนรุดแล้วบ่ไหว
อ๋อโดยโดย
ถ้าแก่ยับขึ้นแล้วไหว
ไหวอยู่เนาะ
โดย
โอ้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยโดย ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาหาเอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นก็โอ้ อารมณ์ดีอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยมีความสุขอยู่แล้วเนาะ
โดย
แบบ คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ยังเป็นผู้สาวอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ หันแห้งอะไรพี่น้องเอ้ยโดย ก็ถือว่า ทางหลังบ้านเพิ่นนี่ก็ถือว่าคือบ่ได้พี่น้องเอ้ยปล่อยปลาก็ได้เป็นหนองไปเลยพี่น้องเอ้ยถือว่ามัน
เป็นหนอง เป็นหนองทางหลังบ้านก็เป็นหนองทางใดก็เป็นหนองมีแต่หนอง
<laughs> มีแต่หนองกับหนองพี่น้องเอ้ย
มีแต่หนอง
เออ
แม่ฮ้างแม่หม้ายเดี๋ยวนี้แล้วมีแต่หนองสระ
ซั่นบ่
ทางหลังก็หนองสระทางหน้าก็หนองสระ
ซ้ำสิปล่อยปลาเนาะ
โดยส่ำสิปล่อยปล่อยไปก็เป็ดกินได้
อืม บ่
โดยเป็ดซุเพิ่นกินเบิดปล่อยไปก็ดี
เลี้ยงเป็ดพร้อมบ่เจ้า
เป็ดน้อยเดียวเป็ด2-3ตัว
อื
ทานกับเป็ด
มโดย
ไทกลางบ้านกลางเมืองแล้วมากิน
อืม ก็คือทางเรือเพิ่นนี่พื้นภายนี่ก็มีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดยมีแล้ว
ห้องนอกห้องน้ำน้ำใช้มีเบิดทุกอย่างเนาะ
โดยมีอยู่
ขาดแต่ว่า คน ฮู้ใจหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดยขาดแนวเดียว
ขาดแนวเดียว เออ โดยตอนนี้คือ ถ้าว่ามีผู้มามักฮักก็คือสิพร้อมสิ โอ้ลมกันคุยกันไปเนาะ
โดย ลมได้คุยได้โดย
โดยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผู้ใดสนมุกสนใจก็ ติดต่อมาหาทางบ่าวบุญเผยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิ เอาเพชรเอาลายเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย เพิ่นว่า อ่อนหรือว่าจากอายุ30ปลายปีลงมานี่บอกเพิ่นว่า แบบผู้บ่าวเนาะพี่น้องว่าง่ายๆเนาะผู้บ่าว
โดยโดย
เพิ่นบ่คุยเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ถ้าว่า
สี่ปลายๆขึ้นไปแหละได้
อายุ 4 ปลายๆขึ้นไปนี่เพิ่น
โดย
ว่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย จังใดก็ ถือว่า มื้อนี้ก็ถือว่ามาเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดยบ่าวเผยก็มาฮอดนี่ก็สิขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามี เวียกไปหม้องอื่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ โดยจังใดก็ขอให้เอื้อย อยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
โดยสบายด
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะขอให้มี
ี
ผู้มาต่อเติมเฮือนซาน
โดยโดยโดย
แล้วก็มีขอให้มีคนฮักเข้ามาไวไวเด้อเอื้อยเด้อ
โดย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 ขอบอกใจหลายสบายีดีโดยโดย
โดยสบายด สบายดี พี่น้องเนาะก็ถือว่าได้เข้าไปโอ้ลมกับทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผู้ที่ว่าเป็น แม่ฮ้างลูกสองนั่นแหละเนาะ ได้เลิกป้าผัวกันไปหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยโดยก็คือปัจจุบันนี้ก็คืออยู่กับ ลูกสองคน ทำมาค้าขายพอได้ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็คือว่าขาดทั้งเสาหลักไปแล้วก็ถือว่า เฮือนซานเพิ่นก็คือดำเนินการหรือว่าไปต่อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะโดยจั่งใดคือว่า สงสารเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้คือทางลูกสาวเพิ่นก็ มี งานเฮ็ดงานทำแล้วพอได้ ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะครอบครัวเนาะ ก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็จะอยู่แต่เฮือนซานนี่แหละพี่น้องเอ้ยนำไร่นำนาเนาะโดยจั่งใดก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคน FC ฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเนาะโดยจั่งใดขอให้เพิ่น ทุกท่านเนาะ อยู่ดีมีแฮงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอะไรพี่น้องเอ้ยทำกิจการงานอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่าวบุญเผยมาฮอดนี้ก็สิขอตัว กลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย โดยไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว มื้อนี้เนาะบ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบายพี่น้องไปเด้อ